ขอของดีของแซ่บของหวาน
พี่น้องเห็นบ่ มึง พุ่น
เห็ดปวกพันดอก
มานับแข่งกันโลด
หมื่นดอก
ปาดพุ่นไหมข้างหลังข้างหลังสาวเจ้ยไหมพุ่นไหม
มามาได้เห็ดปวกขาว
นี่แหละครับเห็ดปวกขาวของแท้พี่น้อง
เห็ดปวกขาวหน่อย
แม่น เห็ดปวกไก่น้อย
เห็ดปวกไก่หน่อยหรือเห็ดปวก
เห็ดปวกเขาตอกแตกแล้วแต่พื้นที่
บ่เขาเอิ่นเห็ดปวกอีหยัง
บ่จังได
ค่อยงู บ่
อยู่บ้านพวกผมก็เห็ดปวกไก่น้อยเท่านั้นแหล้ว
อืมเห็ดปวกไก่หน่อยนั่นแหละ คนเฒ่าอยู่บ้านเพิ่นเอิ่นเห็ดปวกค่อยงูเพิ่นว่า มันคือหม้องใด <laughs> มา
ก็แล้วแต่พื้นที่ดอกครับพี่น้อง
มาแล้วกันไก่มาเด้อค่ะ
อืมบ่ได้เอากันไกลดอกพี่น้อง ไปนำไปเลยมึงที่ล่ะมึงอุ้มนี่มัน จุ่มไหมล่ะ
เออ อืมเสีย้
เอ ย
สะอ่อนนี่ถนัดจังสี่จังได๋
เอาเอาตามถนัดนั่นละ
ว่า บ่เคยพกกรรไกรแหม มันก็ ปีหนึ่งก็สิได้เก็บอยู่ ราวๆสองสามเทื่อ
แม่น บางเทื่อพอเต็มโพ้นก็บ่เอาเดะ
คันพ้อเห็ดอื่น
แม่น
คันได้เห็ดอื่นก่อน
มึงดอกนี่
งามเนาะ แซ่บ หมกแซ่บ แกงสะดุ้งคือสะดุ้งฮ้อนๆคืออันนี้ไหม คือแกงปลาซิวอะนะ บ่ต้องไปต้มโดนต้มโดนเห็ดสิเหี่ยว
ครับผม ได้กินเทื่อแรกก็หมกใส่ผักอีตู
ตัวแรกอยู่ไสตัวแรกของเจ้า
เทื่อแรกก็อยู่เรือนแหล้วเนาะ
เฮือนใด
เรือนเจ้าของพู้นแหล้ว ไปกินอยู่โรงพยาบาลติ หมอเพิ่นบ่มีให้กินเด้เห็ดปวกไอ้น้อย
เฮือนเจ้าของอยู่ไสเดี๋ยวนี้เฮือนเจ้าของอยู่อันนี้ละใด อยู่บ้านหัวหน้าเด้
ขา สั้นสางหลัง
ยังวะ โสโสโส
ก็แล้วแต่หมู่ดอกพี่น้องบางหมู่ก็ดอกใหญ่ขาใหญ่ บางหมู่ก็เป็นเห็ดเขาตอกแตกจั่งซี้นะ
ปล่อยผ่านบ่ได้เด้อดิเพราะว่าช่วงนี้เห็ดก็หายาก
เป็นอีกชนิดหนึ่งเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่ หลายๆท่านมักแฮง
อืม
มัก
ผู้เฒ่าก็มัก
แม่นเพราะว่าหยังติ
หากเราบ่มีโอกาสได้มา
บางท่านเพิ่นก็ว่าเห็ดปวกดอกใหญ่นั่นมันหยาบจั่งซี้สู้ดอกน้อยบ่ได้แซ่บกินง่ายยำ
อืม
ติดนำร่องแข้วเลยจั่งซี้นะ
ไป ไป เจ้าสิหมกให้เจ้าสิอันนี้อ้าย
จักผมคิดเบิ่งก่อนครับ แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์
สิ สิหมกให้ใส่ข้อยแกง ข้อยก็มีแต่มักสดน้ำ
โอ้ยอันสิเธอเนาะสิเธอตั้งโจทย์จั่งซี้ก็สิแกงซั้นแหล้ว อันสิเว้าไปทางอื่นก็ ตกปกลงหม้อแกงคือเก่าแหม
พี่ตับติ หมกก็ได้กินดู
บ่ทันได้กินจักเทื่อเดะปีนี้
โอ้ยดอกตูม พี่ที่เหลียวเนาะมา เรื่อยๆหลาย งาม อุ้ยขาพาด
อันกล้องดีๆ
ห่วย
แพงๆตัวละแสนนี่
โว้ย ผู้ใดดอกใส่โมเมนต์ไทยหนัง
ผมว่ามัน อุ้ย แจ่มก็ เอ ไอ พุ่นแล้ว เป็นเห็ดปวกขาวใหญ่เลย
เอาสูบให้มันได้นี่ก็ได้ไง
ภาพจริงภาพสดไม่ใช่ เอ ไอ นะครับ
ไม่ใช่ เอ ไอ เอ ไอ คืออีหยัง
โอ้ย
บอกข่อยแน่บอกข่อยบอกบอก
ผมกับบ่ฮู้คือกันเป็น
บอก เอ้า คันบอกว่าถึงนี่เขาผิดกฎเขาไดเพราะว่าทาง เพจทางเฟซบุ๊กเขาว่าระบบ เอ ไอ ดันให้ดังเขาว่า
อืมมันเป็นระบบของเขานั่นล่ะ เอไอ
เออ เขาว่า เอ ไอ ทำดันให้ดังเขาว่าจังซี่นะ
อืมเธอเคยเบิ่งหนังอเวนเจอร์บ่
บอกบ่บ่ก็ยังว่าเห็นเจ้าเว้าอยู่เอาไปเจอแปลว่าอีหยัง
มันสิมีตัวนักแสดงตัวหนึ่งที่ ที่เกิดขึ้นมาจากคอมพิวเตอร์
โอ้ยเว้ากันเว้ามาเรื่องนี้
ศูนย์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 หนึ่ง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 ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เข้าใจบ่
เว้าเรื่องนี้เป็นหยังจังเจ้าสัน
คอม สั้นแล้วผมกึ่งตัว
คันเว้าเรื่องอเวนเจอร์นี่นะคุณป้าคุณแม่บางท่านเพิ่นบ่ฮู้ อือ แต่ข่อยยังบ่ฮู้เนาะข่อยอายุสี่สิบเอง สี่สิบหน่อยๆ
เป็นภาพยนตร์ภาคต่อที่มีคนติดตามมากที่สุดเลย รอติดตาม เอาสร้างต่อ
โอ้
เอามึงสาวเจยดิ
โอ้เบิ่งเห็ดนี่
อืม
ออกมาสิอิ่มโถก
เดี๋ยวเด้อผมอวยก่อน
นี่อยากกันหนูไปใส่ล่ะ
จัก
อืมสั่นสังหลางเลย
มึงเอาที่ละพี่น้อง มันเห็ดเข็มทองเหรอ
สอสอกูเฮ็ดเข็มทองอยู่ แต่อย่าต้มด้นแค่นั้นแหละก็ยังว่า
โอ้ย โดนกระหยาบนี่แหล้ว
ก็คือจังเจ้ามุกนั่นแหละ อืม อ้า
เฮ้ยนั่น
อิหยังอ่ะ
กระจักเหลียวเอ๋อเนาะ เอ๋ออีหยัง
ไม่หยังน้ำได้นี่
ไดโนเสาร์กัดมือติคือจังได
ยุง คือคือแมงมุมน้ำนี่ แนบจังหนึ่งคือน้ำนี่ ยุ้มผวดโหลด มันเยอะขวนอีกแล้ว
โอ้ยว่ามันปลาฉลามโดดคาบ จนกล้องเบลอ
ใส่ถุงมือก็จับบ่ได้เลยเนี่ย ไปหลายอยู่โอ้
เลือกเอาแต่ดอกดีๆครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเก็บถิ่มเก็บขว้างเด้
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็เกิดเลยอืม
คือเฮาเลือกเอาแต่ดอกงามๆครับอันหมู่นี้ก็ปล่อย อ่าธรรมชาติเพิ่นแบ่งกันกินนำแหน่
บำบัด ธรรมชาติเพิ่นสิบำบัดของเพิ่นเอง
แม่นแบ่งมดแบ่งปลวกกินนำ
อื้อเบิ่งทีละดอกตูม
บ่ได้เอาดอกอันนี้
ตัวนั้นดิ
โตนั่นก็พิจารณาซ่อมก่อนพู้นไปเอาโตพู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุมได้อยู่ นี่
กำแพง
ให้กำแพง
กำแพงเมืองสุรินทร์
ยังแถวใส่หลายอยู่ เห็นบ่ปวก
เห็น
บ่สิเว้าให้ฟัง
ที่
ปวกเขาสร้างไว้กินเห็นบ่ปวกนี่สิเตรียมสิกินแล้ว
โอ้ตามหลักการอีหลีแล้วก็เห็ดปวกปวกเพิ่นเฮ็ดไว้ถ้ากินอีหลีครับ ปลูกพืชปลูกผักไว้กินเอง
คือคน
แม่นไว้ถ้าเลี้ยง อันปวกงานไว้ถ้าเลี้ยงนางพญาของเพิ่นอันนี้เว้าอีหลีเดะนี่บ่แม่นเว้าเล่น
อุ้ยเนาะนี่ เออ เออ
พี่แมวมาปาดอยู่หม้อง
เก็บเห็ดปวกไปหน่อยก็สั่น สะอ่อนดอกตุ้มๆนำ นี่ไง อันอันนี้เป็นตาหักเป็นตาหักอ่ะ
นี่เด้อ หัวกระสุน
<laughs> แล้วมีอันนี้เพิ่นนอนนี่
หัวเรือติ
บ่แม่งเอียง นี่วังหนึ่งเห็นเพิ่นอยู่ตู้อยู่
เอาเพิ่นก็หดไว้แล้วเนาะคือจั่งตัวนิ่มล่ะมั้ง
เอาไปให้อาโศกเนี่ย
บ่อาโศกมันบ่ได้สนใจดอกแนวจั่งซี้มันย้าน
อืม
มือบัง
นี่เห็นบ่บัดเวลาตัดเห็ดตัดข้างซ้ายเด้บัดเวลาตัดหน่อไม้ตัดข้างขวาจังซี่ว่ะ ยังวะ
นี่คันเป็นแบบนี้ก็สิเป็น เห็ดปวกเขาตอกแตก
หมู่เดียวกันเลยนี่อืม โอนไปคนละ
บ่แท้นำป่าไผ่เด้อพี่น้อง
ขายาวเนาะ
เต็มเลยป่าไผ่นี่สิดอกงามเพราะว่าหยังติใบไผ่เพิ่นทะอันทับถมกันหลาย เห็ดเพิ่นสิดอกอวบขายาวจั่งซี้แหม โอ้อันนี้เอาได้บ่ มันน้อยๆเด้อพี่น้อง นี่อันข้างหลังเธอน่ะหั้งบักอย่างใหญ่เลยน่ะ
มา
ขา ก็ว่าแม่นบ่เอาเนาะก็เลยบ่ท้วง
เอาก็บ่ทันได้หัน นี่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 น้ำจังสีว่านี่กำเอา โอ้นั่นนี่น้ำจังสีว่าอืมอิหยัง
เบื่อ โอ้เป็นต้นงามเนาะ ยามตัดก็เอาหนีกล้องซะ
มันเป็นหยังดอก พังแต่เสียงเอา
มันบ่พอสิได้ยินติ
ว่าระบบสามมิติ
อ๋อ
โอ้แหดคอยากันยุ่ง
บางปีไปพ้อนี่ โพนใหญ่ๆนี่ จากพากเลย
โอ้ยแม่คือลุกยาก
เปิด
โอ้
อุ้ย พลาด อันนี้ก็น่ะ
ไหน นี่บ่
นี่เหรอเนาะ
อืม
หลุดออกไปน้ำใบตอง แบตสิเบิดแล้วเหลืออยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
งามเนาะ คนหนึ่งเก็บทางที่คนหนึ่งทางนั้น ถ่ายทางนั้น
เอาเอานี่ เหลืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง บ่น่าสิครบ
ครบยัง
มันบ่น่าสิครบหมู่ที่เอาไหมผมยันตัดไปเลยนะ เออ หยุม ลุย
เออ หางหัวมัน
จากหางจากหัวเนี่ย
ส่งสีเทาแต่บ่เทาดอก ไม่ใหม่ปก
ไหนก็
ตัวนี้แม่นบ่ นั่นอุ้ยเบิ่ง มา พูด พูด เป็นเส้นเป็นสายแท้ๆ โอ้โห นี่
งามบ่พี่น้อง
จะเข่าสายจะเข่าขวา
จัก ลุยปุ๋ยปันเต้เฮ็ดโลด
เป็นหยังดอกบ่มีไผมาหยาดดอก
โอ้ย สวายานเฮ็ดปวกไก่น้อยกันเถอะ มีแต่บอกให้ไปเอาดิ
<laughs> บางที่เห็ดปวกใหญ่
บ่ได้ให้ญาติดิ
บางที่เห็ดปวกใหญ่คือบ่นี่เนาะแปลกนะ <laughs> บางที่เห็ดปวกไก่น้อยนะเด้อกูพออยู่บางงานบางนี้เพิ่นว่าติ
โอ้ยไปเอาเนี่ยเสียดายว่าไปที่ยังเบาไปอีกอยู่
แปะ อืม
อืมไปเอาให้แน่นะครับมันมันเป็นแต่เสียดายแม่หลายหลายเด้
ที่ อืมบางที่เห็ดปวกใหญ่บ่ว่า
อืมบัดคิดในใจแล้วเอาเจ้าของคือบ่เอา
ไปหมาน
นะ
อืม เฮ็ดใหญ่อยู่หมาน้
โอ ย
หมานไปเอาไปหมกปะนี่